นี่ครับทีมงานขี่ไปเรื่อย ส่องกบส่องนกไปเรื่อย คาเฟ่กลางนาครับ เดี๋ยวว่างๆ มายามเด้อครับเด้อ มื้อนี้บ่ทันว่าง <laughs> มื้อนี้ไปยามเบ็ดก่อน ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ไปสู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง คาดว่าจะมีปลาเยอะนะครับ ก็เลยพากันไปใส่เบ็ดไว้เมื่อตอนกลางวันเนี่ย เมื่อตอนหัวค่ำนะครับ ปลาคือสิหลาย พากันไปใส่เบ็ดไว้ ตอนนี้ก็พากันไปยามนี่ ทีมงานก็บ่หลายครับ ประมาณวาง 10 คนนี่แหละ เบ็ด 10 คัน คนละคันนะครับ เลาะเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดไปเลยครับ ลอง 4-5 ปีที่แล้วทางนี่จะเป็นห้วยเป็นหนองอยู่เลยครับ มีน้ำไหลหายตัวหนองอยู่ในทางนี้ เพิ่งลาดยางได้ 4-5 ปี บ่ถึงแต่ว่า 4 ปี ขับรถมือเดียว นี่คือน้ำล้น
ไทบ้าน
ห้วยบ้านเฮานะ อันนี้ฮอดแล้วบ่นี่ โอ้ <laughs> มาใส่เบ็ดแน่นอนอีหลีวะ โอ้ <laughs> ทีมงานล่าต่อครับวันนี้ ไม่ได้มาล่าต่อครับ มาล่าปลา โอ้ ทีมงานต้นตาลครับ เปลี่ยนใหม่มื้อนี้เป็นทีมงานหยัง ทีมงานคันเบ็ดบ่ โอ้ ทีมงานปลาเขา จากทีมงานต้นตาลเป็นทีมงานปลาข้าวครับวันนี้ โอ้ กูว่าเงินซื้อเหล้านี่ซื้อปลาได้กินแล้วกูว่า อันนั้นอย่าไปใส่ใจครับ มันเป็นแค่สีสันของชีวิต ขาดสิ่งนี้ไปก็ขาดสีสันเหมือนกันล่ะนะครับ เพิ่มสีสันในชีวิตนะ แก้หนาว ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อครับ มื้อนี้คาดว่าสิตกอีกบ่น้อยเนาะ นะ ได้กบบ่ ได้แล้วบ่ คือได้ไวแท้ เดี๋ยว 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 ลึบเลยเฮา <laughs> มีการย่างมาใกล้กล้องอีก เออ เด็กน้อยดีวะ สุดยอด ถ่ายไปใหญ่ขาด <laughs> นี่ บ่ถือไปนำขวด <laughs> ก็ถือขวดไปนำ ว่าบ่ได้กลับมาดอก ใส่ ใส่จักคันนี่ โอ้ ใส่ เปลี่ยนเหยื่อบ่
บ่
บ่เปลี่ยนเหยื่อบ่
เปลี่ยน เปลี่ยนเอา เอาวินไป
เอา เขาบ่เปลี่ยนเหยื่อก็ถอดเบ็ดเอาคืนเท่านั้นตั๊ว หรือจะใด เอามันหก หกก็เรื่องของหก ก็บ่เกี่ยวกับปลาเด้ เขาว่ามันหก เขาว่าบ่ได้เกี่ยวกับปลากับหก แต่ว่ามีปลาบึกไปพวกนั้นแหละ อันนี้ยังเปลี่ยนเหยื่อ
เหยื่อเบิด เหยื่อเบิดครับ เหยื่อเบิด
คนสมัยนาดำของเนาะ ปลาบวดตุ๊บตับตุ๊บตับรถนี่ ย่างสินี่ นี่ นาหว่าน กว่าสิมีน้ำ ปลาก็บ่มีบ่องวางไข่ เดี๋ยวเสร็จนาดำดอกปีหน้า ซื้อรถดำเลย ใส่ โอ้ บ่แม่นสิบ่ได้ใส่เหยื่อเล่นบ่นี่
เฮ้ย ลุงพุ่ม เอาเหยื่อไหม
ใช้ไส้เดือนนะครับ นี่ ไส้เดือนตอนนี้มีมูลค่ามากนะครับ เดี๋ยวสิไส้เดือนขาย เพาะไส้เดือนขาย ใส่ จัด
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 จัดคือกัน ตัวนี้ล่ะ
โอ้ย คือมดกัดตีน เปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยนเหยื่อ มาลุ้นครับ มื้อนี้สิหมานบ่ อย่าไปลักลูกหมูเขาเด้อ ทางบุญเด้อ <laughs> เห็นแสงไฟตรงนู้นคือคอกหมูนะครับ นั่น
นั่นหนึ่งแต้ม
โอ้ ถือกะปูแฮน ได้แล้วครับหนึ่งตัว
โอ้ย ปูกัดจ่อย
ปลาคอปอก นะมึงครับ
เอาครับ บาดนี่
แหกหมานมาแล้วครับ เสียดายปลา แต่มาสายกว่านี้เหลือแต่หัวนี่ กะปูกินเบิดก่อน เหลือมามึงเนี่ย มึงเนี่ย นี่
เปิดยัง เปิดยังบาด
เนี่ยครับ ไอ้รอยด่างๆ นี่คือปูมันกำลัง คือถ้าเอาไว้นานๆเนี่ย มันติดเบ็ดอยู่ปูมันก็จะมาจับกินปลาที่เราติดเบ็ดนี่แหละ แทะไปเรื่อยไปเรื่อยก็สิเหลือแต่หัวจะบ่ได้
เออ คันฮอดแจกเหลือแต่หัวแท้แล้วนี่
เนาะ นี่ครับ มาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้ว นะ ตัวต่อไปไปทางไหน ทีมงานก็เปลี่ยนเหยื่อครับทีนี้ เหยื่อหมด จักทุ่มสิมายามใหม่ไปทางนี้
จักหน่อยนี่ล่ะ
<laughs> จักหน่อยนี่คือดูวัคซีนก่อนแม่นบ่
แม่นครับ ฉีดวัคซีนครับ ทางเพิ่นเบิดอยู่บ่ลูกบ่
นี่ครับ เปลี่ยนเหยื่อใหม่ก่อน ใส่ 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 โอ้
ปลาหมอครับ ปลาหมอ ปลาหมอนา
ออกมาจากโรงพยาบาลนี่นี่ ปลาหมอ
กำลังออกกะเลยนี่
ออกกะ <laughs> โอ้ คือกินเลิกแท้ โอ้ บ่เลิกดอกเว้ยส่ำนี่
กำลังออกกะครับเนี่ย
นี่
เลย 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 เลย
ปลาพยาบาลครับ ออกกะมา มาติดเบ็ด
กำลังจะมากินข้าวพอดี
นี่ นั่นละ ผมก็มาถือแยงเขาซื้อแล้วครับ วันหนึ่งขี่ผ่านมากับมันบอกว่าขาดอีก 40 บาท ได้ขวดใหญ่มันว่า จัดให้มันไปอีก บ่เป็นหยังครับ อยู่นำกัน กินนำกัน เล่นนำกัน พึ่งพาอาศัยกัน ครับ ไห้ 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 ไห้
ไป ไป ไปทางคุณ ไปทางคุณ
โอ้ย ตกกันน้ำซะเอากูไว้เด้อ ฐานเนี้ย ฐานเนี้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาครับ ตัวที่สาม วู้ ปลาช่อนครับ
มุดเด้อ มุดเด้อ มุด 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 หม่องนี้มุด
ใส่
ถอย ถอยหลัง ถอยหลังอีก ถอยหลังอีก
มาครับ ก็ได้มื้อละโลนี่ก็ซ้ำนี่ก็มีแฮงแล้วครับนี่ นะครับ วิธีการหากินของคนสมัยตะกี้ ทุกมื้อก็ยังเป็นคือหากินอยู่คือกันล่ะ แต่ว่ามันก็น้อยกว่าตะกี้เนาะ ตะกี้นี่ไฟเต็มนาแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ไฟเถียงครับ กับไฟเถียงนาเขา โอ้ เป็นยังครับ ลูกซอนา อย่าย่านน้ำ อย่าย่านฝน เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ขาด
โอ้ย ขาด ไปชลประทานยังมื้อสั่น นี่บ่ แถวหลังชลประทาน ปลามันขึ้นไปเด้
เออ น้ำมันท่วมอ่ะ
แม่น กันตะกี้มาท่านี่ก็ อู้นั่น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 ว่าจะได้ มาอีกแล้วครับ ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สามตัวที่สี่ ตัวที่สามสำหรับปลาช่อน สวยหรู แกงใส่ เผือก กำลังแสบบุญนี่ ใส่ถือด้วยบ่มี <laughs> ลุดลงน้ำคือแพงเด้ นี่เด้ โอ้นางถือควยหมด แมงสวยเอ้ย โอ้หมดเต็มดินครับ ตาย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  อันนี้เงี้ยหมด ยังอยู่ โอ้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 หมด โอ้โน ขนาด หมดยัง
ไปทางขั้นไง
แล้วทีนี้บอก ก็ต้องให้คนใส่แม่ยางก่อนยังมันหมัน ข้าวกำลังออกรวงครับ
ถ้าผุดแต่หมานบ่เนาะถ้าผุดเนาะ
ใส่ละมันว่าจะได้ถ้าผุดคือเบ้ย
ฟัง คนละฟังข้างกันเด้
ฮู้นะครับอยู่ทางของหมู
มาใส่แข่งกัน
ใส่แข่งกัน
เพื่อจะได้เต็มหลาย
เอายางก่อนคนอันนี้ โอ้ย บูทก็ซื้อไว้หลายเด้อหายหมด ซื้อไว้ก็บ่ค่อยได้ใส่ซื้อแล้วว่าที่มันเถียงนาหายแป้น โอ้ขาดปาก อ๋อบ่ขาดปาก อันนี้เนี่ยหมด เห็นก็ทายลงคลิปแม่ได้ป้าเขาตอแบบนี้เดี๋ยวโตจะ7-8 โลสิไหม แต่เหลือใจเขาเนาะ อันนั้นเขาโตน้ำแม่น้ำเนาะ
น้ำด้วย
ก็นี่แหละ ฮาบิซักนี่เลย สรุปทานเลย เหลือ โอ้เขาโหงามตัวนี้
ไม่อย่างงามเลยนี่
ข้าวมะลิ105ครับกำลังออกรวง สวยเลย มีซ้อมมือก็ใส่น้ำนมแล้วนี่ นี่ว่าจะได้เงียบ นี่ มาแล้วครับ มาแล้ว ว่ายังไงเอ่ย นี่ ออกจากโรงพยาบาลมาอีกเหมือนกัน
กำลังออกกะ
<laughs> ปลาหมอ
เหลืออยู่ เหลืออยู่ตัวนั้น เหลืออยู่
นิ่งน้องนิ่งนี่ครับ ปลาหมอน้อย ปลดเฮา
นี่ครับ หมอนา มันก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวเอามืออื่นเอากล้องโกโปรมาถ่ายง่าย จึงสิได้ซอยกันปลด นะ
เรียบร้อย
วู้ฮู้ หมานครับ หมาน หมาน ไป ไปต่อ เอียน คือมันของดีเถอะ ขาดปาก
ปูมัน เหลือ
เหลือ ของขาดปากกี่แล้ว
โอเค
ใส่ทั้งหมดจักคันนี่
50
คนละ 50
บ่ ฝั่งหนึ่ง 30
ฝั่งนี้ 50
50
80 คัน ใส่ เงียบกริบ นี่เหยื่อเหลือ <coughs> เงียบ เฮ้ย <laughs> หลุดเว้ย ขาดปาก โอ้ เขาก็งามดีตัวนี้ สูงจนเถิน แท้ว่าบ่มีน้ำ
เหยื่อ
เป็นอะไรอีก ใส่ นี่ครับ อู้ย
บักบอกโคตร
โอ้
นี่ก็เอาเข้าไปทอด เดี๋ยวก็ตำบักหุ่งแซ่บ
กินเลยโพดสู้เอ้ย ตายดีสั่นวะ กินสุดคอ เอา
อ้าว
จะได้ก็ตายแล้วก็เอาไป
อ้าว กันปล่อยไป
ตายคือเก่า อิหยัง รถ
จะได้ก็เขาเป็นอาหารของเฮา
ตกใจเบิด หมดแล้วบ่ หลังสุดท้ายบ่นี่ มาครับ ทีนี้ไปรวมพลกันบ่ทีนี้ ว่าสิได้หลายปานใดทั้งพุ่น ใส่ล่ะ โอ้ ให้พนักงานเปลี่ยนเหยื่อ ใส่เหยื่อแล้วก่อน
หมดอยู่ หลังนี่แหละ เกี่ยวจนอันนี้เนาะ นี่หลังนี่นี่
เดี๋ยวมื้อหน้าไปรอๆ เบิ่งชลประทานบางขามเฮ้ย
เราต้องขี่รถเบิ่งหมายก่อน
นั่นล่ะ
ฮะ เออ หลุด ถามมันกูปุ๋ยจิล่ะ
เกี่ยวให้ว่า งัวพันต่อ งัวพันหลัก
เกี่ยวจนรู้ ไปแกะออกยังวะ
ดึงไปฝุ่นเลยนะ
เ
ดี๋ยวมึงรอบสอง ก็รอบสอง
เออ รอบสาม เออ กันที่เขาต่อปลาใหญ่ๆ นี่เขาเอามันหยังต่อหึ
อันไหน
แล้วเขาสมมุติต่อน้ำ
ในตรงหน้านะ
น้ำลึก
โอ้ น้ำลึกนะ
น้ำลึกนะ
เอาปลาดุกน้อย
นี่เอง
แม่น
ก็ต่อปลากดปลา
พวกปลากดปลาขาว
ปลาขาวพวกนี้นะ
ต่อปลาดุกน้อย
เดี๋ยวขั้นถึงขั้น
มื้อเฮาก็เอาเรือปิดน้องไปลอยเลยปะ โยนเบ็ดเสือก ลือๆๆๆ เลย <laughs> ถืกอยู่บ่ มัน คนมันจังซี่ล่ะ
โอ้ เขาได้สามตัวอยู่เลย
<laughs>
ไปครับพ่อ พ่อก็บ่กิน เขาบ่ได้มาหา
ตัวเก่าอีกเนาะ นั่น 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 มึงตอดมือมึงบ่ล่ะปะท่านนี่
ปลาขอลาย
เห็นปลาขอได้ เห็นปลาขอถึกปลาเข็งเหียนนี่มันตกใจ ไอ้ล่ะคุณโจ เบิ่ง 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 ฮะ อีหยัง
นี่เอาคันนั้นมาต้มนี่นี่
ใส่
กินกันเลย
โอ้ เสียว่าเสีย เดี๋ยวโต ปลาขอสองโต ปลาเข็งตัวหนึ่ง เขียดจะหน้าหน่อยก็ไม่ให้หยังนี่
มันกำลังจะกินเหยื่อไอ้ที่ผมใส่กบไป
นี่แหละ นี่เหยื่อดี เหยื่อติดปลาขอใหญ่นี่ เอาไปต่อห้วยมื่น กะปูอีก
เดี๋ยวกะปูเนาะ
โอ้ บ่ให้เหลือพอยางเนาะ มึงพองูมึงเอามานำดินี่ แน่นอนลีว่ะ
งูเคยเลี้ยงเลยดิ
เลย พนันกันว่าจังไดนี่ <laughs> ผู้ใดน้อยๆก็เสียบ่ <laughs> ปลาคอน้อยปลาคอน้อยปลาคอน้อยสามตัวเขียดจะหน้าหน่อยตัวหนึ่งกับปูตัวหนึ่ง
เอากับปูนะ
<laughs> เสียเสียเสีย
เดี๋ยวมันยก
เปรียบเทียบสองเจ้าไปจะได้
ห่างกันเลย
<laughs> ห่างกันแน่
ไปสองตัว
นี่แหละครับทีมงานสองทีมงานแข่งกันใส่เบ็ด
หักขาเลยไหม เงี้ยมืดเกือบ
ฝั่งนี้เสียนะครับ
หลัง
<laughs> ฝั่งนี้ได้นะครับนี่
ฟังทางมันตกเสียเนี่ย
ก็เป็นวิธีการหากินแบบบานๆนะครับดอ บ่ค่อยได้เห็น คนใส่เบ็ดหลายมาเดี๋ยวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นหน้าวานเมื่อแล้วแถวบ้านผมแต่ก่อนเป็นนาดำใส่เบ็ดนี่เด็ดหลายแห้ง เดี๋ยวนี้ก็ได้พ่อได้ กินเสากินแรงนะครับเนาะ วิธีแบบบานๆ นะครับ
พอได้เหลียวเสาอยู่นี่
แล้วเสาแล้วเที่ยงหมดแล้วกันบ่อันนี้ใส่ ยังนะใส่ มันใส่เผือกใส่บุกลงไปหลายๆ
เหนื่อยของขัด
นะครับ
ต้มเหนียวใส่ขมิ้น
ใส่ขมิ้น พูดนะ
บักลาย
บักไล่ครับอันนี้คือปลาเค็งแหนโอ
สมองไง
ตกได้เวิร์ด้เนาะ
กระปูเหียน
คือสมองนะ
คือปลาปูแหน
โอ้กระปูเหียน
บ่
ตึกเบ็ดเหรอตัวแหลก
นี่ครับ ถ่ายรูปโซ่แข่งกันครับ
เนี่ยยังไงเลย
มีอีกทีมงานหนึ่งต่ออีกฝั่งหนึ่งครับอยู่ คุมบ้าน มาอีกฝั่งหนึ่ง พนันกันว่าผู้ใดสิได้น้อยแต่หลายกว่ากัน ครับ การพนันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คนต่อไปก็คือ
สู้ไปไกลๆเนาะ
ยิ้มทั้งนั้นแหละครับนี่ <laughs> บ่ว่าสิแพ้ว่าชนะได้กินเบิด นะครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดนะครับเนาะ บรรยากาศแบบบานๆบ่ได้เห็นโดนแล้ว นะครับ บ่ค่อยได้เห็นหลายปานใด เนาะ
จักเต็มมือนั้น2 3 4 5
นะครับ เอามาให้มึงพอหอมปากหอมคอครับ
นี่เอาปากเก่งออกอีก
แล้วเช้าแล้วแรงอยู่ได้นี่
เอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปอีก
ถ่ายยังถ่ายมันใหญ่ๆ ถ่ายจะได้มันสิใหญ่ขึ้น
ถ่ายจากข้างหัวมันไปไหม
<laughs> รถขี่ผ่านมาก็ว่าซุ่มนี่เป็นยังกันน้อยอยู่เนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
ขายปลาเฮาโบกขายปลาครับขายว่าซั่น
ขายกลางทางเลยครับ
นี่หา ล่าอาหาร
อาหารสูงดิ
ชั้นสูงเดี๋ยวก็มาหาที่หา
มาหาอาหารส่วนต่ำ
<laughs> มาหาสัน ข้าวก่อนหาตอนะอยู่ป้ายใหม่ตอนนี้มาหาป้าครับอยู่น้ำดินว่าซั่นนี่อยู่ใต้น้ำ
อยู่ใต้น้ำเลยอยู่
<laughs> จากสูงสุดฟ้ามาอยู่ต่ำใต้ดินครับว่าซั่นนี่ เปลี่ยนรูปแบบบังนะครับเนาะ โอ้ยแส
ยืนสูงไหลมันเสียว
งหลอดผ่าน ขวดยังงามเลย
เขียว
<laughs> ฝากติดตามนะครับเด้อเป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับคลินิกสวัสดีครับ